ตักบาตรเทโว กิจกรรมที่ควรทำในวันออกพรรษา ตักบาตรเทโววันไหน คนไทยควรรู้ ประเพณีสำคัญ ตักบาตรเทโวโรหณะ กิจกรรมที่ควรทำในวันออกพรรษา ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ต้องทำหลังวันออกพรรษาหนึ่งวัน มีความสำคัญอย่างไรไปติดตามได้เลยค่ะ ตักบาตรเทโว ก่อนอื่นต้องทำความรู้จักและรู้ความหมายก่อน ว่าตักบาตรเทโวนั้นคืออะไร ทำแล้วได้อะไร วันนี้เราจะพาคนไทยและชาวพุทธไปย้อนดูประวัติตักบาตรเทโว กิจกรรมที่ควรทำในวันออกพรรษากันนะคะ ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ คือการทำบุญตักบาตรในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เนื่องในโอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก คำว่าเทโวย่อมาจากคำว่า